เสียงปืนชุดสุดท้ายที่ตำรวจเข้าควบคุมเหตุเมื่อเวลาตี 4ของวันพฤหัสบดีที่ 23 มีนาคม 2566 โดยเจ้าหน้าที่ตัดสินใจวิสามัญหลังคนร้ายได้คุยกับเพื่อนผ่านทาง Facebook โดยยืนยันว่าจะต่อสู้กับตำรวจและไม่ยอมมอบตัวแน่นอน ปิดฉากปฏิบัติการ 15 ชั่วโมง ตำรวจยืนยันว่าเจ้าหน้าที่พยายามที่จะเข้าเจรจาต่อรองหลายครั้ง โดยทุกครั้งที่เข้าเจรจา คนร้ายจะใช้อาวุธปืนยิงสวนมาตลอด มันถึงจุดที่เจ้าหน้าที่จำเป็นจะต้องเข้าคลี่คลายสถานการณ์ ไม่เช่นนั้นจะต้องปิดล้อมต่อไปเรื่อยๆ
เป็นเพศชายทั้ง3ราย
ทั้งนี้เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อเวลาประมาณ 14 นาฬิกาของวันที่ 22 มีนาคม 2566 นายอนุวัฒน์อายุ 29 ปี อดีตพนักงานอุทยานแห่งชาติทับลาน และอดีตทหารพรานที่จะต้องไปขึ้นศาลในวันเดียวกันเกี่ยวกับคดีทะเลาะวิวาทกับเพื่อนบ้าน ได้ก่อเหตุกราดยิงจากภายในบ้านหมู่บ้านกรุงเพชรจังหวัดเพชรบุรี ส่งผลให้มีผู้บาดเจ็บ 3 คนและเสียชีวิต 3 คน ส่วนสาเหตุของการก่อเหตุ น้องชายของนายรัฐกรผู้เสียชีวิต ซึ่งเป็นคู่กรณีกับผู้ก่อเหตุทราบว่าก่อนหน้านี้นายอนุวัฒน์ซึ่งเป็นผู้ก่อเหตุเคยมีเรื่องทะเลาะวิวาทกันโดยอ้างว่านายอนุวัฒน์ผู้ก่อเหตุเอาอาวุธปืนมาตบหัวพี่ชายและได้ดำเนินการแจ้งความซึ่งจะต้องไปขึ้นศาลในวันที่ 22 มีนาคมแต่เริ่มมีสัญญาณเมื่อค่ำวันที่ 21 มีนาคมเนื่องจากนายอนุวัฒน์ผู้ก่อเหตุได้ใช้ขวดปาเข้ามาที่หอพักของพี่ชายที่เช่าอยู่ฝั่งตรงข้ามกับบ้านของผู้ก่อเหตุจนกระทั่งช่วงบ่ายวันพุธที่ 22 มีนาคมได้ก่อเหตุยิงพี่ชายและเพื่อนของพี่ชายจนเสียชีวิตที่หน้าหอพักดังกล่าว จากการใช้โดรนบินสำรวจเห็นร่างของผู้เสียชีวิตอยู่บนรถจักรยานยนต์และพื้นถนนกลางซอยหน้าบ้านของผู้ก่อเหตุรวม 3 คน คือนายรัตกรหรือเบลอายุ 21 ปี นายพสิทธิ์หรือโอ๊ตอายุ 21 ปี ทั้ง2คนเป็นนักศึกษา และอีก1คนเป็นไรเดอร์ คือนายสิริพัฒน์อายุ 27 ปี ส่วนผู้ก่อเหตุอยู่ภายในบ้านที่เกิดเหตุ เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ทำการปิดล้อมดำเนินการเจรจา และในช่วงเวลา 19:30 น.เจ้าหน้าที่ตำรวจนำรถสายตรวจเข้าไปผู้ก่อเหตุได้ยิงสวนใส่รถตำรวจจำนวน 2 นัดทำให้กระสุนปืนยิงเฉี่ยวที่แก้มร้อยตำรวจโทสมหมายแย้มเยื้อนได้รับบาดเจ็บจึงเร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วน ต่อมาเมื่อเวลา 21:50 น.ได้นำรถหุ้มเกราะจำนวน 2 คันจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติเข้ามาเสริมในพื้นที่เกิดเหตุขณะที่ผู้ก่อเหตุยังคงเก็บตัวอยู่ในบ้านพัก เวลา 23:20 น.พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเดินทางมาถึงที่เกิดเหตุเพื่อติดตามสถานการณ์และร่วมวางแผนปฏิบัติการกับพลตำรวจโทธนายุทธวุฒิจรัสธรรมรงค์ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 7จากนั้นเจ้าหน้าที่มูลนิธิสว่างสรรเพชรธรรมสถานเพชรบุรีได้เข้าลำเลียงนำร่างผู้เสียชีวิตออกมาจากที่เกิดเหตุโดยเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานจังหวัดเพชรบุรีได้ทำการตรวจวิถีกระสุนของร่างผู้เสียชีวิตทั้ง3คน จากการสอบถามเจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างสรรเพชรธรรมสถานเพชรบุรีทราบว่าผู้เสียชีวิตทั้ง3คนเมื่อชันสูตรพลิกศพพบว่ามีแผลถูกยิงไม่ต่ำกว่า10แผล
เป็นเพศชายทั้งสามราย ส่วนมากจะเน้นที่ศีรษะ ใช่
แม้ว่าเจ้าหน้าที่จะนำศพผู้เสียชีวิตออกมาได้แล้วแต่ก็ยังไม่สามารถจบปฏิบัติการครั้งนี้ได้ผู้ก่อเหตุยังอยู่ในบ้านโดยมีการปิดผ้าม่านและใช้ข้าวของภายในบ้านเป็นโล่กำบังซึ่งอยู่ในจุดที่ได้เปรียบตำรวจจึงต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษและใช้อากาศยานไร้คนขับสำรวจอีกครั้งขณะเดียวกันมีแม่และญาติคอยเกลี้ยกล่อมให้ผู้ก่อเหตุมอบตัวป้องกันไม่ให้เกิดความสูญเสียขึ้นอีกโดยในช่วงเวลานั้นตำรวจได้กระชับพื้นที่บริเวณบ้านไว้หมดแล้วต่อมาเวลาประมาณ 1:00 น.ผู้สื่อข่าวรายงานว่าได้ยินเสียงคล้ายปืนดังขึ้นด้านในบ้านของผู้ก่อเหตุต่อเนื่องกว่า 40 นัดตลอดระยะเวลาเกือบ 10 นาทีเวลา 3:30 น.ปฏิบัติการพิเศษระงับเหตุไปมากกว่า 2 ครั้งใช้กระสุนจริงไป100 นัดยังไม่ได้รับการรายงานว่าระงับเหตุได้หรือไม่ และ 4 นาฬิกาเจ้าหน้าที่ได้ทำการวิสามัญฆาตกรรมผู้ก่อเหตุซึ่งเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการปิดล้อมนานกว่า 14 ชั่วโมงและรอพิสูจน์หลักฐานเข้าตรวจสอบพื้นที่อีกครั้งด้านผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีได้ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งเยียวยาผู้เสียชีวิตและผู้ได้รับบาดเจ็บให้ได้รับการช่วยเหลือตามกฎหมาย NBT ภาคกลางรายงาน